ต่อไปนะคะ การพิมพ์รายงานวิเคราะห์ขายนะคะ แล้วก็อายุลูกหนี้นะคะ เราจะมาดูสองรายงานนะคะ วิเคราะห์ขายนะคะ เราจะมาดูรวมรายรายลูกค้านะคะ ระบุนะคะ เป็นวันนะคะ เลือกลูกค้า กดร้องขอได้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรายงานยอดขายรวมลูกค้านะคะ ของเดือนมกราคมนะคะ เอ่อ เราจะเห็นว่าเรามีการออกบิลขายอะไรบ้างนะคะ จะมีราคาขาย ภาษีมูลค่าเพิ่ม และยอดสุทธิค่ะ เราจะมาวิเคราะห์อายุลูกหนี้นะคะ แยกตามลูกหนี้แบบละเอียดนะคะ ให้กดที่เดือนค่ะ แล้วก็กดร้องขอได้เลยค่ะ อันนี้เราจะเห็นว่านะคะ เราจะมีลูกหนี้นะคะ ที่เกินกำหนดชำระ หนึ่งถึงสามสิบ วันนะคะ จำนวนหนึ่งรายการนะคะ มูลค่า เจ็ดสามเจ็ดสองสาม นะคะ ของลูกหนี้บริษัท ซี ที ซี Global Thailand นะคะ หากมีลูกหนี้ที่เกินกำหนดนะคะ เราอาจจะต้องติดตามเพื่อทวงถามนะคะ ว่ามีปัญหาอย่างไร